สวนน้ำที่เล็กเคยมา
ทุกคนมาเที่ยวสวนทุเรียนครับบ้านซำตารมณ์สวนทุเรียนภูเขาไฟครับ
เดินชมสวนทุเรียนครับ สวนสามพี่น้องทุเรียนภูเขาไฟครับ บรรยากาศทางเข้าครับ บริเวณข้างหน้าก็จะเป็นสวนเงาะนะครับสวนทุเรียนต้องเดินไปอีกประมาณสองร้อยเมตรครับ ข้างหน้านี่ก็เป็นสวนเงาะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากครับ นี่เป็นสวนทุเรียนภูเขาไฟของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนเดินมาดูครับ และจะพาทุกคนไปชิมทุเรียนดูด้วยครับ วันนี้เรามาถึงที่ ซำตารมณ์ของ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่เป็นบริเวณสวนเงาะกันนะครับตอนนี้เรากำลังพาทุกคนเดินไปที่สวนทุเรียนนะครับ สวนทุเรียนภูเขาไฟของ กันทรลักษ์ศรีสะเกษครับ ดูครับถึงสวนกำลังจะถึงรอยต่อของสวนทุเรียนนะครับ ทุเรียนส่วนมากของที่นี่ก็จะเป็นพันธุ์ เหมือนเหมือนกันกับทั่วไปนะครับแต่คือ ปลูกใน ดินภูเขาไฟครับ เขาเลยเรียกว่าเป็นทุเรียนภูเขาไฟครับ อันนี้น่าจะเป็นหมอนทองนะครับ เดินต่อไปครับ ตรงนี้ก็จะมีต้นเงาะสลับกันไปนะครับ เงาะก็สุกแล้วครับตอนนี้ก็แล้วเก็บผลผลิตขายกัน นี่ก็น่าจะเป็นต้นลองกองนะครับ ลองกอง กำลังจะเดินเข้าในโซนของสวนทุเรียนนะครับ ดูเงาะครับดกมากครับ ดกไหมครับ
ดกมากค่ะทุกคนดูเงาะค่ะ ทุกคนค่ะดูเงาะค่ะ ทุกคนคะเงาะค่ะ ว้าวเงาะ ว้าวเงาะสวยมาก ห้ามดึงนะลูกไทยรัฐห้าม เรียนมา มัวแต่เก็บ เงาะ เทเลส โอ้มันเข้าใจไปนั่งทายมาแมวมันคือเก่งแท้ ฉลาดไปนั่งได้นั่งได้อยู่ว่าดู
คนเยอะมากครับสวนทุเรียน ทางเงาะด้วย วันนี้เป็นวันหยุดครับ ดูรถด้วยนะลูก
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชิมทุเรียนกันนะครับ ว่าจะอร่อยขนาดไหนครับ ทุเรียนภูเขาไฟ
ทุเรียนภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้ได้มีโอกาส มาเที่ยวศรีสะเกษครับ อำเภอกันทรลักษ์ครับนี่มีเงาะ แล้วก็ทุเรียนครับ
ถ่ายดูหน่อย
อันนี้ต้นอะไรนะ ลองกองปะ
ต้นมะเดื่อ
ไม่ใช่ลองกองเหรอ ลองกองครับ
ถ่ายนู้หน่อย พี่เจบอกว่าถ่ายนู้หน่อย อ่ะมามายืนชมกับต้นทุเรียนเนี่ย
นี่เป็นทุเรียนครับ
ห้ามจับนะห้ามจับ
ทุเรียนภูเขาไฟครับ น้องดินกินไหม ดกมากครับ
แหลมมาก วันนี้แหลมมาก แหลม ไปทั่วเมืองเลย เขาจะมาต้นนี้ใช่ไหม
ต้นนี้ยังไม่แก่ครับแต่ดกมาก
ต้นนี้ยังไม่แก่
ครับ
ยังไม่แก่เลย ไปต่อกันเลย
ไปต่อกันเลย
ไปต่อไป ไปไป
ไร่แห่งนี้ก็อยู่ที่
ไปกัน
อำเภอกันทรลักษ์นะครับจังหวัดศรีสะเกษ
ไปสี่แยกเลย
ทุเรียนภูเขาไฟนะครับ
ภูเขาไฟก็ได้
นะ
ภูเขาก็ได้
ภูเขาก็ได้นะ
แต่แล้วมีทุเรียนจิ๋วด้วยทุเรียนจิ๋ว
ทุเรียนจิ๋ว ทุเรียนจิ๋วใช่ไหมอ่ะ
ใช่
ทุเรียนจิ๋ว
ออกแตกเลย
ไป ไปกันเถอะ นี่ ทางนี้ ไปทางนี้
เดินชมบรรยากาศของสวนทุเรียนครับ
หาทางนี้ ต้องหาทางที่ไม่สวย ไปในป่าเลย เข้าไปในป่าเฉย
ดูดินนะครับดินจะออกสีแดงๆนะครับดินของทุเรียนภูเขาไฟอำเภอกันทรลักษ์ครับ นี่ครับดิน ดินแถวอำเภอ
ป่าแบบ
กันทรลักษ์นี่จะออกเป็นสีแดงๆนะครับ ดินจะต่างจากที่อื่น เป็นดินแดงครับ
จะทำอะไร
ภายในสวนก็จะมีเงาะปลูกแซมไปด้วยนะครับ สวนทุเรียน ภูเขาไฟครับ วันนี้พามาชิมกันที่สวนเลยครับ ที่กันทรลักษ์ศรีสะเกษนะครับ เยอะมากครับทุเรียน
เฮือนเอาลูกชายออกเฮือนทั้งพุ่น แต่เขาเฮ็ดตอนพอ เงินแสนหนึ่งเงินสองแสนเฮ็ดให้เขาให้มันแล้ว เพราะว่าเฮือนมันเป็นชื่อเขาเด้ ใจมัน
เฮ้ยจะแจง
มันบ่ทันได้เลย
มันได้
มันได้ก็บ่ต้อง
แม่นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องเก็บต้องตามก่อน
ลงทุนแกะไปอันหนึ่ง
โอ้จะเป็นหยังครับ เอาหน่วยอ่อนไปก็ก็สิบ่แซ่บอีก ดีก็ ครับ
นี่คือทุเรียนหยังคะเนี่ย
หมอนทองครับ โอ้ แกจัดครับหวาน
วิวิธี
ครับผม
เรียกการเนี่ยคือเป็นวิธีชิมเหรอครับ
แมนครับว่ามันน้ำตาลมากละบอครับ อร่อยครับไม่ต้องห่วง สีอาจจะไม่แรงเหมือนทางจันทร์แต่ทุเรียนกระทะลักเราอร่อยจริงๆครับไม่ได้โกหก
แต่ทำไมเขาถึงต้องถามว่าเป็นทุเรียนหมอนทองเอ้ยทุเรียนภูเขาไฟ
ภูเขาไฟก็คือจากดินครับ ไม่ใช่ทุเรียนภูเขาไฟพันธุ์มาจากที่นู่นแล้วครับ
ใช่ไหม
จันทบุรี
กันเนาะ
ไม่ครับคนอาจจะคิดไปอย่างนั้นเอง ตอนแรกอาจจะไม่คิดว่าไม่เข้าใจว่า เอ๊ะอะไรภูเขาไฟคือภูเขาไฟก็คือดินนะครับ ดินเป็นดินภูเขาไฟนะอำเภอกระทะลัก มันจะมีดินแดงดินดำดินทราย ทุเรียนปลูกได้หมดครับที่นี่ ดินทรายก็จะเป็นเนื้อเนื้อเนียน เนื้อกรอบเนื้อเนียนกินเข้าไปจะไม่มีเซน แต่แต่ดินแดงก็จะมีเซน แต่ก็อร่อยไปอีกอย่างหนึ่งครับ ครับ
แต่ที่สวนนี่ก็จะปลูกหลายหลายพันธุ์ใช่ไหม
คนละอย่างกัน ก็มีก้านยาวครับผมมีก้านยาว มีพวงมณี แล้วก็มีจันทบุรีครับ แล้วก็มีหลงลับแล
อ๋อหลงลับแลด้วย
ครับ ครับเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าครับ มีหลงลับแล
เดี๋ยวพาไกด์ไป
ไปไกล
ขอบคุณครับ สวนอันอันคุณแจงด้วยครับ ครับ
บอกมาสวน
โฆษณาสวน
สวนอ่าแจงยังเกาะ
สวนจุ๊บแจง
จุกแจงครับ แม่น้องเทพ
เฮ้ยตาจะจะไปเอามือหับเด้อค่ะ
น้ำคมเด้หมอนสิบ่คือหมู แจง จับขวนให้เอื้อยไป
เออ
เอาให้เพิ่นชิมใช้ชิมไหมเนี่ย
ครับผม
เอามาชิม
ชิม
พี่ตาลองชิมสิ
มายางมันหอมสิ
ขวนมันจะหวานครับ
หวานหวาน
หวานมากเลยค่ะ
อืม เอาลูกพี่ อืมปาน เปลือกบางเด้ครับผม ครับเปลือกบางนิดเดียวก็ได้อยู่ครับ อืมว่าผม
ทีนี้เรามาบุก
บอไม่ต้องใจเย็นนะครับ
นะคะ
สี่ห้ามือมือจังอันนั้นครับบ่ต้องใจห่อน
เดี๋ยวเมื่อวันจันทร์เอกกลับแล้ว
บอครับไอ้คือปล่อยให้มันนั่นสุกอยู่นี่บอครับอยู่นี่อันน้ำพูนครับแล้วไปแล้วปล่อยให้มันสุกให้มันมันแตกตูดเลยครับแซ่บคือเก่าครับเนื้อที่นี่ครับ มันบ่เละได้ครับบ่ต้องไปใจห่อนนะครับ
เออ
ครับผม
มันดี
นั่นครับ
นี่ไอ้ลองกองกำลังเหิม
ครับ
ถ่ายรูปลองกองเลย
รุ่นเลยสิได้กินเพิ่มกอง
มันมันมันบ่สมบูรณ์มันหน่อยหน่อย
นี่ ที่ได้มาด้วยนี่
ครับครั้งแรก
ที่พี่ได้กินทุเรียนภูเขาไฟ ปกติกับสิ
แจ้งมาเอาบักนาดให้เอื้อยนั่นมาเดี๋ยวบางก่อนครับเดี๋ยวผมไปหักก่อน
ปกติก็สิกินทุเรียนอยู่บ้านเนี่ย
ครับ
วันจันทร์ธรรมดาเลย
พาทุกคนชิมเงาะกันนะครับไอดินกินไม่เป็นครับ อร่อยไหมครับ
ชิมเองแล้วอธิบาย
หวานมากครับ กลับแล้วเหรอ สอยเงาะกินอยู่ครับ ชิม จากต้นเลยครับ
ทุกคนคะวันนี้พาทุกคนมาเที่ยวชมสวนทุเรียนนะคะ
ทุเรียนหมอนทอง
ทุกคนทุเรียนหมอนทองค่ะ อยู่ที่ จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรลักษ์นะคะ ทุกคน แล้วทีนี้ที่ที่เราเห็นนี่ก็คือจะเป็นทุเรียนพันหมอนทองค่ะ ทุกคน หมอนทองแต่ว่ามันจะเป็นที่เขาเรียกว่า ทุเรียนภูเขาไฟเพราะมันปลูกในพื้นที่ภูเขาไฟนะคะ
อืมๆมันไม่แข็ง
พื้นที่ดินที่ดินมันเป็นที่ดินภูเขาไฟนี่ค่ะ ทุกคนดู ลูกเล็กๆแล้วเราจะลองปอกให้ดูทุกคนดูว่ามันเนื้อจะสวยแค่ไหน ไปดูกันค่ะทุกคน อันนี้ก็จะชิม อันนี้อันนี้อันแต่อันนี้จะเป็นพันนกหยิบค่ะทุกคน
ผู้สร้าง
ที่ที่กำลัง
เอาสมัครอาชีพขายแจว
<laughs> ที่กำลัง
ไม่ใช่อาชีพขายทุเรียนนะคะแม่ค้าขายแจวกำลังปอก
ที่กำลังจะปอกเนี่ยทุกคนคะอันนี้ก็คือ
มดก็ขึ้นหัว
พันนกหยิบ
ไปต่อย
อันบักอันเมื่อกี้ไปซอยบักเงาะ
ไปสอยบอกเงาะมดขึ้นหัวอยู่
มดมดลงหัว ไปต่อยบักเงาะ
ตายยิบยิบไปเห็น
ทุกคนคะชิม ชิมเมืองพอง
พันยังไง
พันนกหยิบใช่ไหมหนู
พันนกหยิบครับ
พันนกหยิบครับ ลองชิมดู
นี่นี่นี่แข็งแข็งเลยเนี่ย
อืม
ให้จังไรวะโอ้ตัวนี้
ชัวเข้าไปได้ไหน
เป็นจังไง เป็นยังไง
เป็นแต่เป็นบอเป็นแต่ปอกได้บอ
เดี๋ยวมาชิมเนี่ยค่ะ
เจ้าคิดจังไปหยังไปตอบทุเรียนบ่
เอาไป ผล
เราจะปลูกในพื้นที่
ภูเขาไฟ
ที่ดินภูเขาไฟที่กันทรลักษ์นะคะ
พวงมณีนี้เนื้อก็สวยมากเลยเหมือนหมอนทองเลย
ดูเนื้อค่ะทุกคน
อืม
เอามาเนดูเนื้อ อันนี้คือคืออันนี้จะเป็นพวงมณี
อร่อย
นี่พวงมณีเหรอ
เอามาแมนลูกหยิบ
ค่ะ อ่า อันนี้นกหยิบ อันนี้พวงมณี อันนี้หมอนทอง
หมอนทอง
อ๋อมีสามพัน
มีสามพัน
โอ้ยหมดขึ้นหัวเลย
ตัวนี้มันโบเกตเหมือนพวงมณีโบเกแล้ว อันนี้คือคือซุกลักษณะซุกเมื่อไหร่เป็นบ่เนาะโอเค
สุกเบิดบ่ได้ฮอดลาดบุรีดอกค่ะสุกเบิด
อืม น่ากินเนี่ย เด้อให้ปอก
เอาปอกให้หน่อยเนาะกลมๆ
ใหญ่
เรียงกันอยู่นั่นบ่
เออ
จันทบุรีเลยนั่น
อ๋อทุเรียนจันทร์
ที่มันเรียงกันได้หลายนั่นนั่นล่ะ จันทบุรีแซ่บกว่ากันแน่นั่นน่ะ
แซ่บแล้วจันทร์เขาก็ขึ้นชื่ออยู่
แต่ว่าเรากินมาแต่จันทน์ตัวทุเรียน
อืม
อืม
มันเป็นซื้อมันเลยแต่จันทบุรีจัน จันหนึ่งจันสองเด้
แล้วอีก้านยาวหนูยังไม่สุกเหรอลูกเนาะ ก้านยาว
แม่ตุ๊กแจงหันมาทีตัวนั้น
มันว้าวมาก อืม
เพราะว่าไอ้ของบ้านเฮามัน มันบ่ได้เล่นยาคือของของพวกจันพวก อันนี้เด้
อืม
ของของ
ขึ้นมาชิมค่ะคุณ
ถ้ามันเล่นยาหลายมันออกร้อนตอนทุเรียนนี่กินได้ไปก็บ่ร้อน
ไปเอามาเอื่อยนะเด้อตัวนี้เอื่อยสิเอาเอื่อยสิเอาเมื่อบาทน้ำเดือโซนหาปลาดาวก่อน
เดี๋ยว โธ่
เดี๋ยวล้างมือก่อนพี่ขวัญ
หาผู้ตัด
ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ